เรียนเชิญ อาจารย์ปัญญานะครับซึ่งเป็นตัวแทนนะครับจะได้กล่าวอวยพร พระคุณเจ้านะครับ
นมัสการกราบเรียนพระคุณเจ้าที่บิดาที่เคารพรักอย่างสูง ลูกในนามของชมรมสภาภิบาลวัดคุณพ่อจิตตาภิบาลคุณพ่อประสิทธิ์รุจิรัตน์คุณพ่อเจ้าวัดทุกท่านผู้อำนวยการและคณะกรรมการสภาภิบาลวัด ขอถวายคำกรอนพรวันเกิดเนื่องในโอกาสแห่งความชื่นชมยินดี นี้ ดังนี้นะครับ10 ธันวาเวียนมาสิริเลิศ พรประเสริฐพระประธานบันดาลให้ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ บรรจบวัย 65 ชนชื่นชม อภิบาลงานเด่นเป็นสีสัน ทุกคนรับข่าวดีพ่อเทศสอน เป็นความหวังเป็นสงฆ์นิรันดร ลูกขอวอนพระแม่แผ่เมตตา ขอชีวิตท่านดุจโคมส่องนำเท้า ทุกย่างก้าวพระวาจาพาสุขสาร ปวงประชาสังคมร้วนสลาน ชุมพาบาลวิถีวัดวิถีไทย สันติภาพและความรักเทิดศักดิ์สม จิตตารมณ์อุดมการณ์พ่อยิ่งใหญ่ สังฆราชราชานำพาไทย ร่วมสุขในพระคิดนิจนิรันดร์ด้วยความเคารพรักอย่างสูงชมรมสภาภิบาลวัดสังฆมณฑลราชบุรี 10 ธันวาคม 2024 ขอบพระคุณครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ปัญญานะครับ เรียนเชิญนะครับท่านผอ.ชานนท์สุริยะฉันทนานนท์นะครับรองประธานชมรมนะจะได้มอบของที่ระลึกนะครับกับพระคุณเจ้านะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสนี้เราจะร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญพระคุณเจ้าจะได้กล่าวอะไรกับพวกเราสักเล็กน้อยด้วยนะครับ ตัดเค้กเลย พระคุณเจ้าอยากทานนะครับ
ก็ขอบคุณต่อ คุณพ่อซิสเตอร์พี่น้อง สภาภิบาลทุกวัดที่มาร่วมในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันตรงเป็นวันครบรอบวันเกิด 10 ธันวาคม วันเกิดของพ่อ ทางรัฐบาลเขาก็ให้เป็นวันหยุด ก็ ยินดีที่ รัฐบาลใจดีมาก จริงๆถ้าเวลาที่คลอดออกมายังไม่ถึง ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่า เกิดตอนบ่าย 3 โมง แล้วก็ เวลาเขาบอกเกิดวันที่ 10 ธันวา ก็ชอบอยู่อย่างนึงก็คือว่าเราก็เป็นวัน 10 ธันวาเป็นวันรัฐธรรมนูญ เป็นวันที่ เราเรียกว่าประเทศไทยของเราก็ได้ มี รัฐธรรมนูญฉลองรัฐธรรมนูญ ที่จริงก็ก่อนหน้าหลายปีแล้วก็ให้เป็นวันฉลอง มันทำให้ประเทศไทยของเราเหมือนกับว่าเรามี อารยธรรมมีเทียบเท่าอารยประเทศ แล้วก็ เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีอิสระตามรัฐธรรมนูญของเรา พ่อก็เลยถือว่าพ่อก็เลยกลายเป็น Son of Freedom เป็นบุตรแห่งอิสรภาพ นะ เหมือนกับพระคุณเปาโลบอกนะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เป็นทาสแล้วนะเราไม่ได้เป็นบุตรของทาสแล้วเราเป็นบุตรไม่ใช่เป็นบุตรเหมือนของนางทาสใครอย่างขอ ขอบคุณ นะแล้วก็ถือว่า 65 ก็จะใช้ชีวิตแบบ ใช้ชีวิตแบบ 15-16 ปีไม่ได้แล้วเราก็ต้องชื่นชมกับอายุมาถึงขนาดนี้ บ่ายและบ่าย 3 โมง 4 โมงแล้วนะก็ ต้องดำเนินชีวิต อย่างน้อยก็ ให้ ในบั้นปลาย แต่ผลไม้มันจะแก่ก็ให้มันแก่อย่างดีให้มันแก่อย่าง มีรสมีชาติที่ดี นะ ก็คิดว่าชีวิตที่เหลือก็คงจะเป็น ชีวิตที่ ทำให้สังคมชนเท่าที่จะทำได้ทำให้กับพี่น้องเท่าที่จะทำได้ ตามที่ พระจะอนุญาตให้ทำ นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่าน เวลาวันนี้เข้าวัดมาก่อนที่จะเดินมาวันนี้เห็น เจดากับซ้อแดงก็นั่งอยู่ ก็ถามว่า วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมแต่งตัวสวยจัง แล้วเราก็ไม่รู้เพิ่งจะมารู้ตะกี้นี่ ว่าเป็นสาวอัญเชิญเค้กมาเนี่ยแหม ต้องขอบคุณขอบใจด้วยนะครับพี่สาวทั้งหลายนี่ นะก็อุตส่าห์แต่งตัวสวยงามแล้วก็ขอบคุณสำหรับผอ.ทั้งหลายด้วยที่ได้ร่วมงานช่วยคุณพ่อเจ้าวัดช่วยงานสังฆมณฑลมานะครับแล้วก็เช่นเดียวกันขอให้ทุกท่านมีสุขภาพมีความสุขมีการดำเนินชีวิตที่ดีนะเราเดินไปในความหวังด้วยกันครับ
ครับตรงนี้เดี๋ยวเราร้องเพลง เสรีภาพนะครับและความรัก นะครับมอบให้กับพระเจ้าพร้อมกันนะครับ ให้พวกเราร้องด้วยกันนะครับ
เปิดก่อนผมเปิดก่อน
และเมื่อข้าได้เรียนรู้ พระ วาจาและปฏิบัติตาม
แห่ความรัก
ชีวิตก้าวไป นำพระราชแผ่นดิน พระ เพื่อ สันติภาพ ความรักพระองค์ ขอสันติสุขนำชีวิตก้าวไป